မနေ့ကကိုးရက်နေ့ညပွဲမှာမော်ရိုကိုဖိုက်တာကိုလဲထိုးပြီးတော့နိုင်ယူခဲ့တဲ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာဖိုက်တာနေလအောင်ရဲ့ပွဲကိုအတူတူပြန်လည်ကြည့်ရှုအောင်ပါဗျ။
เอาละครับผมมา
ဒီဘောင်းဘီအနီလက်အနီနဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာဖိုက်တာနေလအောင်ဖြစ်ပါတယ်။ဟိုဘက်ကဘောင်းဘီအပြာလက်အပြာနဲ့ကတော့
ที่ชี้ขาดบนเวที
မော်ရိုကို ဖိုက်တာဖြစ်ပါတယ်။မွေထိုင်းပွဲပါသုံး မိနစ် သုံးချီပွဲ ဖြစ်ပါတယ်။ဒါတော့ပထမ ချီပါ။
กรรมการที่ทั้งสาม ครับอาจารย์จุนทรพาและอาจารย์ครับหรืออาจารย์กังวานครับท่านครับและท่านที่สามครับอาจารย์กิติทองอ่อนครับแพทย์สนามผู้ทำหน้าที่ในวันนี้ครับอาจารย์ทวีช้าช้า
clean လုပ် ပြီးဆွဲနေတယ်။
เอาละครับมาดูครับคู่เปิดหัวรายการในวันนี้ครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ห้าสิบ เนลาออง เจ เอฟ มวยไทยครับนักชก จากเมียนมาครับเจอซาคาเรียอาต้าครับ
Look at look at
ชกจากประเทศ โมร็อกโก
I get
ดูครับเตะขวาสูงครับ
ဟိုမြင့်ကန်ချက်ကောင်းတယ်။
ซาคาเรียมาดูครับผลักออกไปครับ จิ้มซ้ายครับซาคาเรียเตะ ซ้าย
Look at
มองหาจังหวะครับเนลาอองพยายามขยับเข้าหาแม่เวียงหมัดขวาแต่ว่าจังหวะยังไม่ถึงครับซาคาเรีย กระเถิบเข้าไปครับเนลาอองต่อยขวาเปิดแล้วทุบลำ โอ้โหดูครับจิ้มฮุกซ้ายลำตัวครับแล้ว
Body shot
พยายามจิ้มขวาลำตัวครับแม่เนี่ยครับดักซ้ายเข้าหาครับเนลาอองแล้วบวกหมัดหนึ่งสองครับซาคาเรียเตะซ้ายเตะขวาครับโอ้โห
body shot ဟို တတောင် ဟို body kick ဟိုလက်သီးချက်လည်း ထိတယ်။
โดนเหมือนกันครับเนลาออง อ่าแต่ว่าร่างกายแข็งแกร่งครับทางด้านของเนลาอองครับ
Look at
ปัจจุบันนี้ก็อายุสิบเก้าปีครับ ส่วนซาคาเรียนั้นสิบแปดปีครับก็ แก่กว่าปี หนึ่งครับผมยศพัฒน์ครับทางด้านของเนลาอองครับ
Look at
แก่แบบวัยรุ่นนะ โอ้ยหมัดขวาครับซาคาเรียโอ้โหเนี่ยแหละครับแล้วกระโดด
အိုး လက်သီးချက် ကောင်းလိုက်တာ။ ဟို တတောင်နဲ့ဝင် ကျုံးတာ
ศอกครับทางด้านของเนลาอองครับมา
လက်သီးချက်တော်ထိသွားတယ်။
ผ่านผ้า ดูครับจิ้มขวาลำตัวแล้วเตะขวากลับคืนไปครับซาคาเรียดูครับหมัดขวาเอาแลกหมัดครับ
ဟို လက်သီးချက်တော်တော် လေးထိတယ်။
เดินเข้าหาครับถีบขวาดักไว้ครับซาคาเรีย นี่แหละครับหมัดขวาเตะเนลาอองถีบขวากลับคืนครับซาคาเรียจิ้มซ้ายพยายามบวกหมัดขวาครับแม่เนี่ยครับหมัดยังไม่ถึงครับทางด้านของซาคาเรียครับ
Body kick Look at
แม่จังหวะปล่อยหมัดนี่ถือว่าทำได้ดีครับแต่ ว่าอยู่ที่จังหวะครับยังไม่ถึงโอ้ยเรียบร้อยครับ
Body shot အိုး body shot ထိပြီး မှောက်သွားပြီဗျ။မော်ရိုကိုဖိုက်တာမှတ်စင်ရင်းနေပြီ။မရတော့ပါဘူးဗျ။ဒါရင်ရပ်လိုက်ပါပြီ။ Body shot ထိပြီးမှောက်သွားတော့ပါမော်ရိုကိုဖိုက်တာ။ကဲနေလအောင်ကတော့ဒါအလဲထိုးနဲ့ပထမချီမှာပဲနိုင်ရရှိခဲ့ပါတယ်။